ครับคลิปนี้ครับพามาเบิงเทรลเลอร์จากอู่ประสิทธิโชคการช่างครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพามาเบิงความยาวนะครับ จาก พื้นกระบะนะครับ ความยาวของพื้นกระบะอยู่ที่4เมตร50นะครับ ความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับ อันนี้เอาไว้ขึ้น 93นะครับ ลงมา70ก็ได้นะครับ 60ก็ได้ ยางนี่เป็นขอบ15ครับพี่น้อง แล้วก็เหล็กที่เอามาใส่นะครับ เป็นเหล็กขนาด4นิ้วนะครับ เป็นเหล็กล่างนะครับ เสริมข้างล่างนะครับ นี่ เสริมคานล่างให้อีกนะครับ เพื่อความแข็งแรงครับ ระบบไฟติดให้เรียบร้อย นี่เป็นไฟท้ายนะครับ บันไดนะครับ บันไดนี้ยาวอยู่ที่เมตร50นะครับ ใส่สลิงนะครับ เป็นตัว ดึงบันไดไว้นะครับ มีขาค้ำ อันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นสีน้ำเงินกับสีส้มครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ดุมนี่เป็นดุม ของทั้งอูนะครับกึ่งขึ้นมานะครับพี่น้อง ครับราคาอยู่ที่55,000นะครับ คันนี้ลูกค้าจองไว้แล้วครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ สนใจอยากได้นะครับก็สามารถติดต่อ โทรมาสอบถามที่ อู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ เบอร์โทร6 061 626 3232นะครับ รับประกันความทนทานแน่นอนนะครับ เป็นเหล็ก ขนาด4นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับเทรลเลอร์คันนี้นะครับ มีเสริมดามข้อให้ เพื่อความแข็งแรงนะครับ พี่น้องนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร ก็เดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้นะครับ